One Piece เรากลับมา ล่าสมบัติ ล่าโจรสลัด ล่าทหารเรือ และล่ากองทัพปฏิวัติด้วยกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะอยู่ในโหมดในเรื่องเดิมเนาะ เป็นส่วนของโหมดล่าสมบัติ เป็นระดับ East Blue อยู่ เรายังไปได้ไม่ไกลไม่ถึงไหน ซึ่ง EP 1อ่ะเราได้เล่นเจ้าหัวสไลด์กับเจ้าคิวม้วนไปโดยใช้โซโล สำหรับ EP นี้เราจะเล่นความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด ไปกันเลย มา สำหรับตัวละครที่เราจะใช้ในภาคนี้ ผมก็ยังไม่ได้คิดด้วยสิว่า เราจะใช้อะไรดี เอาเป็น ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวนี้ไหมตัวนี้ เป็นอุซปแล้วกัน เนาะ เป็นโซเงคิงชอบ เป็นอุซปแล้วก็จะใช้เอาไม่โซเงคิงมาดิ อุซปโซเงคิง
勇敢な海の戦士に俺はなる。
ซึ่งอุซปโซเงคิงเนี่ยเป็นประเภทใช้เทคนิค ผมไม่ได้มีความช่ำชองในโซเงคิงเลย เปิด ถามว่าไอ้ท่าพวกนี้คืออะไรเนี่ย ผมยังตอบไม่ได้เลยนะว่าผมควรจะเล่นอะไรบ้าง แต่ว่าเอาเป็นว่ามันมีไว้ให้แบบไหนเราก็ใช้อันนั้นแหละเนาะ สำหรับ ท่าเซตพวกนี้ก็จะ เซตเป็นเหมือนคนอื่นเป็นเหมือนปกติเลย เนาะ ก็จะมีอะไรอ่ะ การจู่โจมอันน่าสะพรึงกลัวก็คือเพิ่มพลังให้เพิ่มค่าวายใส่ค่าเกราะของศัตรู แล้วก็วิชาต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวส่งผลให้เมื่อใช้ท่าต่อสู้พิเศษจะสามารถลดค่าเกราะของศัตรูได้ อันพวกนี้ผมก็ขอไม่ได้รีวิวอะไรมากเนาะแล้วก็ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเป็นของประเภทใช้พลังงานเลย เดินชมจันทร์การระเบิดพลังอันนี้สำคัญใจสู้ไม่ย่อท้ออันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเขาจะเพิ่มเลือดให้เรานั่นเองความอดทนอดกลั้นเพิ่มเวลาระเบิดพลังพลังสมาธิโอเค ความทนทานของเขตแดนกับปั้นขนยักษ์ เพิ่มพลังโจมตีแบบอัดกระเด็นโจมตีเสยขึ้นโจมตี ใช้สัญชาตญาณการต่อสู้อันนี้น่าจะยังไม่จำเป็น เพิ่มพลังโจมตีให้ท่าต่อสู้พิเศษ ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ โจมตีจุดตาย ทำให้ยึดเขตแดนได้ง่ายขึ้นโอเค แล้วก็โจมตีใส่ลูกกระจอกได้แรงขึ้น อันสุดท้ายเป็นคุกคามและการโจมตีใส่ค่าเกราะศัตรูได้แรงขึ้นเมื่อเราเซตเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว ผมไม่ใช่ว่าผมอัพไปเต็มหมดแล้วเหรอ อ๋อผมน่าจะเข้าใจผิดแต่ว่ามันก็พอเล่นได้แหละเนาะเพราะมันก็ไม่ได้ด่านอะไรไกลมากลุย กันเลย ท่านี่แหละเอ้ยโซเงคิง แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ยผมขอดู skill ของโซเงคิงก่อนเนาะ การโจมตี ปกติ3ครั้งอือฮึ เป็นการดีดหนังสติ๊กใส่ศัตรูนะ โอเคทีนี้ ดีดหนังสติ๊ก1ครั้งแล้วกดตัว Y กดตัว Y เฉยๆดูก็คือเป็นการกระโดดแล้วก็ยิงอันนี้ ยิง1ครั้ง แล้วก็โอเค ยิง1ครั้งกดตัว Y เป็นการใช้ค้อน ทุบศัตรูไปเรื่อยๆโอ้โฮยิง2ครั้งล่ะ1 2เฮ้ยอันนี้3แล้ว1 2แล้วก็กดจะเป็นการยิงกระสุนเพลิง โอเคถ้ากด2ครั้งแล้วก็กด3ครั้งล่ะ1 2 3กระสุนดาวเขียว กระสุนดาวเขียวอะไรอะกระสุนดาวเขียวพืชเหรอ1 2 3แค่เอาโซเงคิงมาสู้กับอาคาอินุเนี่ย แตกต่างกันลิบลับเลยกด4ครั้งล่ะ1 2 3 4อุ๊ย ฮะอะไรอะ อ๋อเป็นการราดน้ำมันลงพื้นมีครั้งที่5หรือเปล่า1 2 3 4 5โอเคไม่มีครั้งที่5เนาะ1 2นี่สำหรับประเภทไอ้สายใช้เทคนิคเนี่ยจะมีลักษณะเด่นอย่างเดียวก็คือมันสามารถขัดท่าต่อสู้ได้โดยการกดโจมตีปกติเหมือนอันนี้1 2 3 4ครั้งที่4เนี่ยอันนะ1ปุ๊บแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4อันนี้คือการราดน้ำมันใช่ไหมพอเรากดโจมตีเนี่ยมันก็จะกลับมาการโจมตีปกติแบบตั้งต้นเหมือนเดิมแต่ทีนี้มาดูเงื่อนไขการชนะของเราว่าคืออะไรเงื่อนไขการชนะก็คือจัดการอาคาอินุมาเปิดระเบิดพลังเลยแล้วกันข้านี่แหละโซงีคิง กระสุนดาวเขียวอะไรอะ อะไรเนี่ย มันโจมตีไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับพวกโรเจอร์แต่ว่าไม่เป็นไร ข้านี่แหละข้าจะไปช่วยโรบิน เอานี่ไป กระสุนดาวเขียว ใช่ไหมไม่รู้พูดไปก่อนเอาอุซปจัดการอาคาอินุได้สำเร็จ ก็คือสายนี้จะมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนะก็คือสามารถอยู่ในเขาเรียกอะไรสภาวะระเบิดพลังเนี่ยได้นานกว่าคนอื่น1 2 3 4 5โอเค มันก็เป็นเท่อีกแบบหนึ่ง ฮึบ อื้อฮือ1 2โอเคเราจะโจมตีโดยใช้เพียงการโจมตี2ครั้งแบบปกติอะเนาะ อันนี้คืออะไรอะ เออเอานี้มาแล้วก็จะระเบิดเหรอ อ๋อโอเคๆ ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นอันนี้คืออะไร ฟรีซเหรออ๋อทำให้ศัตรูมึน2 2อือฮึ ก็โอเคนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยแรงแต่ว่าก็เล่นได้อยู่ กระสุนดาวเขียว1 2อุซปมันมีหลายร่างไงร่างนี้ผมไม่เคยเล่นผมเคยเล่นแต่แบบร่างล่าสุดอะ เออมาดิ ตั้งป้อม มาเลยฟูจิโทระ ข้าคือโซเงคิง ข้าจะจัดการเจ้าเอง กระสุนนั่งเหรอ โดนก็ไม่โดนอีก โอ้โห ไม่โดนด้วยแฮะ อุซปจัดการ เอ้ย ก็แรงอยู่นะ ถ้าอันติของอุซปอะ แต่ว่าถ้าอื่นไม่แรงเลย <laughs> มันเหมือนเป็นตัวคอมโบมากกว่า ซึ่งผมก็คอมโบไม่ค่อยจะเป็น แต่ก็พอเล่นได้อยู่ โซเงคิง 1 2 ไปเลย โซเงคิง ไปเลย โซเงคิง ฮ่าฮ่า โซเงคิง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง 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 วิ่งแบบพี่ตูน เอ้ย นี่กระโดดกบ เชื่อ ฮึ อ๋อ และผมยังไม่เคยโจมตีอากาศเลยนะ อ๋อ นี่ อะไรอะ ระเบิดเหรอ คืออะไรอะ คืออะไรเนี่ย
はい、その調子で頑張って。
อ๋อ ก็คือระเบิด
美人航海士が応援してあげてるんだから。
1 อะไรนะ 1 พอกระโดดเข้าไปโจมตีอะ มันก็เหมือนการเอาค้อนทุบอะ 1 เฮ้ย ไปเลย อ้าว เป็นการหว่านระเบิดเหรอ นี่ แล้วก็ อ๋อ มันเป็นการคอมโบนี่หว่า ใช่ไหม เราจะใช้ค้อนตอกคาตาคุริ โอ้โห เห็นท่าแล้วอนาจใจอย่างมากเลย ไม่เป็นไร เราฟีดคาตาคุริ แล้วคาตาคุริทำไมไม่โดนฟีดเราอะ เอานี่ไป วิชาอะไรไม่รู้ คาถาดินระเบิด มันแรงมากเลยอะ ชอบที่มันแรงอะ ไม่ใช่อะไรหรอก 1 2 สี่ คา เอ้ย ก็โอเค ก็สู้ได้มา เหมือนว่ากระสุนจะติดตามด้วยนะ ใช่ไหม ใช่ๆ กระสุนจะติดตามด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้แรงอะไรหรอก อึ๊บ อื้อหือ ไปเลย โอ้โห คาตาคุริก็ใช้ผลโมจิใส่เราไม่ยั้งเลย แหม เห็นผมเป็นโซเงคิงหน่อยก็เอาเลยนะ คาตาคุรินะ เอานี่ไป ตุ้ม เรียบร้อย โอ้ย ทุลักทุเลจริงๆ บูโน่ บูโน่มา บูโน่โดน อันนี้เราตอดไป จัดการบูโน่เรียบร้อยแล้วจัดการ เอ้ย แต่ว่าเคลื่อนที่เร็วมากเลยนะ ว่าไม่ได้นะ สภาวะของระเบิดพลังเคลื่อนที่เร็ว เร็วแบบเร็วแรงทะลุนรกอะ มา โอ้ย รุจิ 1 2 มังกี้ บูโน่ อันนี้รุจิ ผลประตูใน God Simulator หรือเปล่าเนี่ย ก็แรงอยู่นะ ก็ไม่ใช่ไม่แรงนะ เจอเปโรส เปโรส เปโรด้วย ไอ้ยา ไปเลย กาแฟ กาแฟอีน ชอบใช่ไหมล่ะ อื้อหือกระสุนดาวเขียวกระสุนวิหกเพลิง อันนี้ตั้งไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยขี้โกงนะขี้โกงนะ รุจิรุจิ เอาฟีดฟีดฟีด ยิ่งอ่ะยิ่งอ่ะยิ่งห่า ยิ่งห่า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  จัดการคาตาโคปิและไปรอสไปรอสไปโรจัดการบูโรแล้วก็จัดการรุจิ <laughs> ค้อน มา นางสติ๊กออกมา เฮ้ยอย่าเรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปตรงสีเหลืองนั่นต่อ คือเคลื่อนที่เร็วมากเลยนะไอประเภทระเบิดพลังอุซปเนี่ย โซเงคิงสิอุซปอะไรล่ะ แปสมาริสต้าเอานี่ไป ไม่รู้แหละคืออะไรแต่โยนไปแล้ว ยิงตูมปับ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 แรงก็ไม่แรงหรือว่ามันแรงวะ ไม่รู้ สองยิงระเบิดนก เอาไปเลยจ้าฟีดฟีดต้องฟีด หนึ่งสอง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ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  เฮ้ยใจเย็นนะป้าบาริต้าใจเย็นสิ ค่อยค่อยพูดค่อยจา ตั้งเลยแล้วก็ยิงเลย กระสุนระเบิดเพลิง ตุ่ม อุ้ยแรงอยู่แอบแรงนะแอบแรงนะ ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าเบาเบา กระสุนดาวเขียว หนึ่งสอง อ่ะเรียบร้อยอ่ะ มาดิ แล้วก็ภารกิจต่อไปให้ทำอะไรเอ่ย เรามีแฟรงกี้มาเป็นเพื่อนแล้วนะ ชิง เอาไปเลยปืนฉี่หนู เปรียเปรีย ข้านี่แหละโซเงคิงเอา
麦わら屋の一味に
ตอกตอกตอกค้อนหนักค้อนหนักตันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
面白いやつが揃ってる。
จัดการเบซิปิฟ้าสำเร็จ แปซิฟิต้า พูดผิดผิดถูกถูกผิดผิดถูกถูกไปหมด ให้ทำอะไรต่อเอ่ยจ่า ถังแก๊สตั้ง
一味の面倒を見るのにも慣れた。協力してやるよ。
อ้าวระเบิดเร็วจัง ไอชูกูชิกูชิกูชิจัดการบูโน่สำเร็จแล้วเย่ ให้ทำอะไรต่อเร็ว ช่วยบอกข้ามาเถิดกราฟหัวหน้าใหญ่ของศัตรูปรากฏตัวเฮ้ย อ๋อสู้กับกราฟร่างเนมิเนมิ ดี เอาไปเลยอะไรไม่รู้ ไอชมุโน มา อ๋อนี่ไงเราฝีศัตรูอยู่ ไปเลยกระสุนฝนดาวเพลิง ตั้งชื่อเองตั้งชื่อเอง ถังแก๊ส หนึ่งสองไปเลยนกวิหกเพลิงจัดการกราฟสำเร็จ <laughs> ข้านี่แหละโซเงคิง เอาละทุกคน เหนื่อยหน่อยนะ เย้ สำหรับโหมดนี้ก็จบไปแล้วเรียบร้อย ในผลการประเมินระดับ S เดี๋ยวไปเจอกันต่อ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณครับ